อันยองสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะไปแคมปิ้งกันนะคะ เป็นวันครบรอบแต่งงานของเรา 9 ปีนะคะ นี่เลยที่พักของเราเป็นคาราบานนะคะ นี่เป็นโซฟาเปลี่ยนเป็นที่นอนได้นะคะ นี่เลยที่นอนของเรานะคะ มี2ที่นะคะ นี่ก็อ่านแล้วก็นี่คือห้องน้ำแต่เราใช้ไม่ได้นะคะ นี่ห้องใหญ่ประมาณนี้นี่มีตู้เย็นด้วย แล้วก็เรามีห้องเก็บของแล้วเราก็ทำอาหารกินกันนะคะ จากนั้นก็เราไม่ไว้ที่จะทำกิจกรรมนะคะ เราก็ได้พายเรือคายักด้วยแล้วบริเวณตรงนี้ก็มีกิจกรรมเยอะมากนะทุกคนถ้าใครอยากเล่นเลยสนุกก็ไปได้เลยแล้วราคา แต่ละอย่างนะคะก็อยู่ในราคาที่ทั้งแพงแล้วก็ทั้งถูกนะคะพายเรือคายักเราจ่ายเพียงแค่คนละ 10,000 วอนนะคะ ถ้าใครอยากไปเล่นนะคะ ติดต่อมากับเอมี่ได้เลยนะคะเอมี่จะพาไปก็ได้หรือไม่ก็ถ้าอยากใครอยากไปเองเดี๋ยวจะแปะที่อยู่ไว้ข้างล่างนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
안녕.